สวัสดีครับเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero ในวันนี้นะครับขอนำเสนอเรื่องราวความสำเร็จเทพนิยายกรีกที่ทำให้คนกรีซกันทั้งโลกสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปนะครับหรือว่าที่เราคุ้นหูกันในชื่อของบอลยูโรนั่นแหละ คุณดูบอลยูโรครั้งแรก กันตั้งแต่ในปีไหนครับ ผมเนี่ยในปี 1996 ตอนนั้นเป็นการแข่งขันที่อังกฤษนั้นเป็นเจ้าภาพเชียร์อังกฤษแต่อังกฤษไปไม่ถึงฝั่งฝันตกรอบเพราะทีมชาติเยอรมันนั่นเองนะครับก็ต้องบอกว่ามันเป็นอะไรที่คลาสสิกพอสมควรแต่วันนี้ครับผมจะพาไปย้อนรอยความสำเร็จในยูโร 2004 ของทีมชาติกรีซนั่นเองครับสำหรับยูโรเนี่ยจัดการแข่งขันกันมาทั้งหมดเนี่ย15 ครั้งแล้วนะครับ4 ปีมีครั้งหนึ่งส่วนใหญ่ครับก็จะเป็นชาติใหญ่ๆเจ้าประจำครับที่ได้แชมป์รายการนี้ก็มีเยอรมันนะครับได้แชมป์ไป3สมัยตั้งแต่ที่สมัยเป็นเยอรมันตะวันตกเนี่ยได้ไปเมื่อปี 1972 1980 และก็พอเปลี่ยนเป็นเยอรมนีเนี่ยก็เป็น 1996 แล้วก็อีกหนึ่งชาติครับที่ได้แชมป์มากที่สุดเนี่ยก็คือทีมชาติสเปนครับ 1964 2008 แล้วก็ 2012 ในช่วงนั้นเนี่ยโหเป็นยุคทองของสเปนอย่างมากแต่การแข่งขันในยูโรเนี่ยมันก็มีประเทศที่ต้องบอกว่าเป็นม้ามืดเป็นทีมที่หลายคนไม่คิดว่าจะได้แชมป์ได้ถ้วยใบนี้มาเหมือนกันนะครับเชโกสโลวาเกียครับพวกเขาเนี่ยสามารถเคยได้แชมป์เมื่อปี 1976 นะครับหักปากกาเซียนเอาชนะเยอรมันตะวันตกไปได้รวมไปถึงยูโร 92 ครับเดนมาร์กเนี่ยมาฐานะทีมแทนครับมาชนะทีมชาติเยอรมันได้ในรอบชิงชนะเลิศแล้วก็ที่ผมจะเล่าในวันนี้ครับฟุตบอลยูโร 2004 ที่โปรตุเกสเป็นเจ้าภาพและกรีซสามารถเอาชนะโปรตุเกสในรอบชิงชนะเลิศกันได้แล้ววันนี้ผมจะพาไปย้อนรอยความสำเร็จนี้ของทีมแห่งเทพนิยายนี้กันได้ดูแมตช์นี้ไหมคอมเมนต์กันมาได้เลยครับ ย้อนกลับไปครับในฟุตบอลยูโร 2004 ที่โปรตุเกสนะครับถ้าพูดถึงทีมเต็มแชมป์ในตอนนั้นคนส่วนใหญ่ก็จะนึกถึงโปรตุเกสเจ้าภาพฝรั่งเศสอิตาลีอังกฤษเยอรมนีฮอลแลนด์หรือแม้กระทั่งสเปนส่วนกรีซที่ผมจะกล่าวถึงในวันนี้เนี่ยถึงแม้ว่าพวกเขาเนี่ยจะเข้ามาด้วยการเป็นแชมป์กลุ่มในรอบคัดเลือกครับแถมเขี่ยสเปนตกเป็นที่2รองแชมป์กลุ่มทำให้สเปนเนี่ยต้องไปเตะรอบเพลย์ออฟด้วยซ้ำและการที่เขาเนี่ยได้เป็นแชมป์กลุ่มมาในรอบคัดเลือกเนี่ยเขาต้องผ่านสเปนยูเครนอาร์เมเนียแล้วก็ไอร์แลนด์เหนือมาซะด้วยนะครับซึ่งดาวเด่นในตัวรุกของกรีซในยุคนั้นครับก็มีสเตลิออส ยานาคาปูลอสของโบตันซีซิสวีซัสกองหน้าจากฟิออเรนติน่าเดมิสนิโคราดิสกองหน้าตัวเก่าจากแอตเลติโกมาดริดแล้วก็รวมไปถึงดาวยิงตัวเก่งประจำทีมอย่างอาเจรอส ชาวิสเตอัสศูนย์หน้าจากแวร์เดอร์เบรเมนนั่นเองแต่ ตอนนั้นครับพอพวกเขาเนี่ยเข้ารอบมาฐานะแชมป์กลุ่มนะครับแต่ว่าพอมีการจับสลาก 16 ทีมที่เข้ามาในบอลยูโรเป็นที่เรียบร้อยในยูโร 2004 ครับไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าการเข้ามาเป็นแชมป์กลุ่มของกรีซนั้นดีหรือไม่ดีพอผลจับสลากออกมาครับแฟนบอลทีมชาติกรีซต่างกรี๊ดกันเป็นแถวครับพวกเขาเนี่ยถูกจับอยู่ในกลุ่ม A ร่วมกับเจ้าภาพโปรตุเกสอยู่กับทีมชาติสเปนและทีมชาติรัสเซียกลุ่ม A กลุ่มนี้เป็น Group of Death หลายคนมองว่ากรีซน่าจะกระเด็นตกรอบแรกอย่างแน่นอนนะครับแต่พอมาเกมแรกครับพวกเขาเนี่ยสร้างเซอร์ไพรส์และก็ทำให้คนช็อกกันทั้งโลกครับนัดเปิดสนามทีมชาติกรีซเจอกับโปรตุเกสแต่พวกเขาสามารถเอาชนะโปรตุเกสไปได้2-1ครับจากการทำประตูของจิโอจอสคารากูนิสแดนกลางจากอินเตอร์มิลานและอันเจลอสบาซินัสยิงจุดโทษเข้าไป เกมแรกพวกเขาเก็บ3แต้มได้มาถึงเกมที่2ครับพวกเขาเนี่ยเจอกับทีมชาติสเปนอีกครั้งซึ่งคู่นี้เนี่ยเคยเจอกันมาแล้วในรอบคัดเลือกรอบแบ่งกลุ่มและก็เป็นทางด้านของกรีซนั้นตามตีเสมอทีมชาติสเปนไปได้ 1-1 จากการยิงของชาริสเตอัสแนวรุกสุดคมของแวร์เดอร์เบรเมนนั่นเอง2นัดมี4แต้มครับโอกาสการจะเข้าสู่รอบน็อกเอาท์รอบ8ทีมสุดท้ายของกรีซมีสูงมากเขาต้องการเพียงแค่1คะแนนเท่านั้นซึ่งเกมสุดท้ายเจอกับหมีขาวทีมชาติรัสเซียซึ่งในเกมนี้ครับทีมชาติกรีซเนี่ยแพ้รัสเซียไป2-1แต่ลูกทีมของออตโตเลฮาเกลครับกุนซือชาวเยอรมนีของทีมชาติกรีซทีมนี้ก็มีแต้มที่เท่ากับทีมชาติสเปนที่4แต้มแต่ลูกได้เนี่ยดีกว่าทีมชาติสเปนครับคือกรีซเนี่ยได้4เสีย4บวกลบเท่ากับ0สเปนครับได้2เสีย2บวกลบเท่ากับ0แต่ยิงไปถึง4ประตูด้วยกันทำให้สุดท้ายกรีซผ่านเข้าสู่รอบ8ทีมสุดท้ายฐานะรองแชมป์กลุ่ม A ตามโปรตุเกสเจ้าภาพเข้าไป โดยทางด้านของกรีซครับแน่นอนครับว่าคุณเป็นรองแชมป์กลุ่มคุณต้องเจอกับแชมป์กลุ่มอื่นแน่นอนครับโดยในรอบน็อกเอาท์ครับรอบ8ทีมสุดท้ายเนี่ยกรีซคราวนี้เจอกับทีมหินทีมมหาโหดทีมเต็งแชมป์อย่างทีมชาติฝรั่งเศสนั่นเองนะครับภายใต้การนำทีมของชักซองตินีกุนซือชาวฝรั่งเศสนั่นเองครับซึ่งฝรั่งเศสในยุคนั้นครับต้องบอกว่าตัวดีเยอะแยะมากมายครับฟาเบียงบักเตสครับวิลเลียมกาลาสลิอองตูลามิกาเอลซิเวตบิเซเตลิซาราซูซินาดีนซีดานโครสมาเกเล่โรแบร์ปีเลสดาวิดเตรเซเก้เทอรี่อองรีเรียกว่าเทียบกันนะครับตัวผู้เล่นของกรีซเทียบไม่ได้สักตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับแต่สุดท้ายครับลูกทีมของออตโตเลอฮาเกลครับก็สร้างเซอร์ไพรส์โดยการพลิกล็อกเอาชนะทีมชาติฝรั่งเศสไปได้1-0จากการครอสสุดสวยของเทโอโดลอสคารากูนิสให้กับชาลิสเตอัสโขกเต็มเต็มหัวผ่านมือฟาเบียนบักเตสเข้าไปนาทีที่ 65 และนั่นคือประตูชัยทำให้กรีซนั้นเอาชนะฝรั่งเศสไปได้1-0วิญญาณของสปาร์ตันมาสิงสถิตผู้เล่นของกรีซให้ฮึกเหิมและก็สู้กันได้อย่างเต็มที่พวกเขาผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้อย่างพลิกความคาดหมายแบบหักปากกาเซียนดังเปาะกันเลยทีเดียวครับซึ่งตอนนั้นครับทีมชาติกรีซเนี่ย เข้าไปเจอกับสาธารณรัฐเช็กซึ่งเช็กเนี่ยฟอร์มดีมากครับในรอบ 8 ทีมสุดท้ายพวกเขาเอาชนะเดนมาร์กมาได้3-0 โดยเช็กยุคนั้นนะครับภายใต้การทำทีมของคาเรลบรุกเนอร์ไม่ธรรมดานะครับเพราะพวกเขาเนี่ยเป็นแชมป์กลุ่มดีมาชนะฮอลแลนด์เยอรมันและก็ลัตเวียเข้ารอบมาแบบชนะ3เกมรวดเก็บ9แต้มเต็มแล้วก็เป็นทีมเดียวใน16ทีมเลยนะครับที่สามารถชนะรวดได้ทุกเกมในการเข้ารอบ8ทีมสุดท้ายนี้มาครับซึ่งเช็คในยุคนั้นนะครับตัวผู้เล่นดีมากครับนำทีมโดยปีเตอร์เช็คนะครับผมซีเนกวีเกราโทมัสอูฟาอุซี่มาเรกยันคูลอฟสกี้โทมัสการาเซกคาเลโพบอสกี้โทมัสโรซิกี้พาเวลเนเวตยันโคเลอร์และก็มิลานบาลอสนั่นเองนะครับแต่เล่นไปเล่นมาครับคู่นี้เนี่ยสู้กันได้อย่างสนุกและก็สูสีนะครับผู้เล่นของกรีซก็สู้กันแบบลืมเป็นลืมตายพลังนักสู้แห่งกรีซนั้นมาฮึกเหิมแล้วก็มาเข้าร่างเข้าสิงสถิตนักเตะของกรีซสู้กันได้อย่างสุดมันนะครับผู้รักษาประตูทั้งสองฝั่งเนี่ยก็เซฟแล้วเซฟอีกเซฟกันอุตลุดครับปีเตอร์เช็คผู้รักษาประตูของเช็คนั้นก็เซฟดีเหลือเกินทั้งบินเซฟบินปัดเซฟแล้วเซฟอีกรวมไปถึงนิโคโพริดิสครับผู้รักษาประตูตัวเก่าของกรีซเนี่ยก็เซฟบินปัดกันสนั่นหวั่นไหวแต่สุดท้ายครับทางของกรีซเนี่ยมีทีเด็ดครับเพราะว่าจบกัน90นาทีต้องต่อเวลาพิเศษออกไปกันอีก30นาทีและก่อนจะหมดเวลาในการต่อเวลาพิเศษนาทีที่105+1แล้วนะครับเป็นช่วงต่อเวลาแล้วนะครับตอนนั้นครับทางด้านของกรีซเนี่ยได้ corner ครับเป็นการ cross เข้ามาของวาซิลิออสเซียทัส เป็นเท้าซ้ายฉมังแล้วก็เป็นกัปตันทีมของทีมครับโยน cross มาที่เสาแรกแล้วก็เป็นทริอานอสเดลาสครับเซนเตอร์ร่างยักษ์จากหมาป่าโรม่าเจ้าของสูง 196 เซนติเมตรฉกเข้ามาที่เสาแรกแล้วก็โขกเข้าไปนะครับเป็นประตูนำ 1-0 แล้วก็จบด้วยสกอร์นั้นครับ 1-0 ทีมชาติกรีซสามารถทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศแบบสุดฮึกเหิมและแต่ละทีมที่เขาเจอมานั้นเป็นทีมที่สุดหินเหล่าเสือสิงห์กระทิงแรดเขี้ยวรากดินทั้งนั้นโดยพวกเขาโคจรพบกับคู่ปรับที่เจอกันมานัดเปิดสนามซึ่งพวกเขาเอาชนะมาได้ 2-1 นั่นคือเจ้าภาพโปรตุเกสนั่นเองครับ โดยเกมนี้กำลังของลุยส์เฟลิเป้สโคลารีครับกุนซือชาวบราซิลของโปรตุเกสเนี่ยหมายมั่นปั้นมือเลยครับว่าเฮ้ยต้องการล้างแค้นกรีซทีมนี้ให้ได้เพราะแพ้มาในนัดเปิดสนามแบบสุดช็อกรวมถึงเหล่านักเตะแต่ละคนของโปรตุเกสก็ฮึกเหิมต้องการคว้าแชมป์สมัยแรกกับถ้วยใบนี้ให้ได้และแล้วครับเกมนัดชิงชนะเลิศเกมนี้ก็เริ่มขึ้นครับ 4 กรกฎาคมในปี 2004 ณ สนามเอสตาดิโอดาลุสที่กรุงลิสบอนมีสักขีพยานแฟนบอลล้นหลามล้นสนามถึง 2,865 คนครับ รวมไปถึงเสียงเชียร์ดังกระหึ่มทั่วสนาม แฟนบอลของโปรตุเกสนั้นเยอะแยะมากมายครับ และพอมาคุสเมิร์กผู้ตัดสินชาวเยอรมันเป่านกหวีดเริ่มเกมการแข่งขันขึ้น11ผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมพร้อมปะทะดังสนามบอลแห่งนี้เป็นสนามรบที่ชี้เป็นชี้ตายกันเลยทีเดียวนะครับ โดยโปรตุเกสในชุดนั้นครับนำทัพมาโดยหลุยส์ฟีโก้กับสุดยอดจอมทัพกัปตันทีมของโปรตุเกสแนวรุกอย่างปาเรต้าคริสเตียโนโรนัลโดแดนกลางก็มีมานิเช่คอสตินยาแนวรับก็มีจอชอันดาเดริคาโดคาวานโยประตูก็เป็นริคาโดนั่นเองครับดูแล้วครับขุมกำลังของโปรตุเกสดูยังไงก็เหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับโดยคู่นี้ครับเล่นกันได้อย่างสนุกสูสีจบครึ่งเวลาแรกครับเสมอกันไปที่0-0ทั้ง2ทีมเนี่ยมีโอกาสทักทายกันพอหอมปากหอมคอแต่ก็ยังไม่ผ่านมือนายด่านทั้ง2ทีมเรียกว่าเซฟกันดีทั้งคู่ครับจนกระทั่งมาถึงครึ่งหลังครับนาทีที่57ครับแอนเจลอสบราซินัสครับโยน corner เข้ามาแล้วก็เป็นกองหน้าตัวความหวังของทีมอย่างชาลิสเตอัสขึ้นโขกเข้าประตูไปอย่างสวยสดงดงามครับในตอนนั้นครับสีหน้าแฟนบอลเจ้าถิ่นอย่างโปรตุเกสเนี่ยต่างจืดชืดสนิทบางคนถึงกับหลั่งน้ำตาและสุดท้ายครับจบ 90 นาทีการแข่งขันจบลงครับเป็นทีมชาติกรีซสามารถสร้างปรากฏการณ์ครั้งยิ่งใหญ่โดยการพลิกล็อกแบบถล่มทลายหักปากกาเซียนดังโป๊ะคว้าแชมป์ยูโร 2004 เป็นสมัยแรกแล้วก็เป็นประวัติศาสตร์ของชาติได้สำเร็จในตอนนั้นและรวมไปถึงเทโอโดรอส คารากูนิสนะครับแดนกลางจาก AEK เอเธนในตอนนั้นได้รับรางวัล UEFA Player of the Tournament เรียกว่าเป็นสุดยอดผู้เล่นของทัวร์นาเมนต์นั้นซึ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆในตอนนั้นนะครับและรวมไปถึงนักเตะของกรีซเนี่ยติดทีมยอดเยี่ยมของทัวร์นาเมนต์ในยูโร 2004 กันถึง 5 รายด้วยกันนะครับทางด้านของอันโตนิออส นิโคโพริดิส ไทรอินอส เดลัส กิโอคาส เซทาริดิส และก็รวมถึงแดนกลางอย่างเทโอโดรอส คารากูนิส และก็แดนหน้าอย่างแองเจลอส ชาลิสเตอัส ซึ่งก็สมราคานะครับว่า 5 นักเตะเหล่านี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม และก็มีส่วนสำคัญที่พากรีซทีมนี้เป็นแชมป์ยูโร 2004 นะครับซึ่งการแข่งขันในครั้งนั้นนะครับยังถูกกล่าวขานมาจนถึงทุกวันนี้ทีมชาติกรีซนั้นสร้างความยิ่งใหญ่และก็เป็นตัวอย่างให้แก่ทีมเล็กๆทีมขนาดกลางว่าถ้าหากคุณเนี่ยใจสู้ต่อให้คู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งขนาดไหนคุณก็ผ่านไปได้และในยูโร 2020 กำลังจะเตะกันในกลางปี 2021 ซึ่งจะเริ่มเตะกัน 12 มิถุนายน ถึง 12 กรกฎาคมในปีหน้านั้น ก็ต้องมาดูนะครับว่าจะมีม้ามืดทีมไหนทะลุเข้าไปคว้าถ้วยแชมป์แบบกรีซแบบเดนมาร์กแบบเช็กได้หรือเปล่านะครับซึ่งถ้าถามว่าทีมไหนเนี่ยที่อยู่ Group of Death จริงๆก็คงจะเป็นกลุ่ม F ครับฮังการีโปรตุเกสฝรั่งเศสและทีมชาติเยอรมนีครับเพราะผลจับสลากเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อย และคนส่วนใหญ่แฟนบอลส่วนใหญ่รู้สึกสงสารทีมชาติฮังการีเป็นอย่างมาก เพราะอุตส่าห์ผ่านเข้าสู่รอบเพลย์ออฟโดยการเอาชนะทีมชาติไอซ์แลนด์มาได้ แต่พอผลจับสลากมาแบบนี้ครับ เจอกับทีมแข็งสายแข็งเข้าอย่างจัง อย่างที่บอกนะครับอยู่กลุ่ม F ก็ต้องมาดูนะครับว่ามาโก รอสซี่ครับกุนซือชาวอิตาลีของทีมชาติฮังการีนั้นจะสามารถสร้างเซอร์ไพรส์ได้หรือเปล่า เราคงต้องมารอดูกันในกลางปีปีหน้า ซึ่งพวกเขานั้นอาจจะนำกรีซมาเป็นแรงบันดาลใจในการสู้ศึกยูโร 2020 ก็เป็นไปได้ และนี่ครับก็คือเรื่องราวความสำเร็จเทพนิยายกรีกที่ทำให้คนกรีซกันทั้งโลกได้แบบนี้ครับ รู้สึกยังไงกับทีมชาติกรีซทีมนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้ แต่สำหรับผมนั้นต้องบอกว่ากรีซนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วก็สร้างเซอร์ไพรส์ทำให้คนช็อกกันได้อย่างมากเลยนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาได้ยูโร 2020 คุณเชียร์ทีมไหนและคิดว่าประเทศไหนจะได้แชมป์ในยูโรในปีหน้านี้ก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันละกันนะครับผมและนี่ครับก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเรื่องเด็ด 7 ยับกับช่องของ Hattrick Hero วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ